ก็ไม่หยุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทางเดียวที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์วันนี้ได้คือท่านธรรมนัสต้องลงมารับหนังสือ ด้วยตนเองแล้วมีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรหลังจากที่รับหนังสือแล้วมีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรว่า ให้พนักงานสอบสวนยุติ หรือชะลอหนึ่งให้ยุติการเพิ่มข้อหากับชาวบ้าน สองให้ชะลอการดำเนินคดีความกับชาวบ้าน เอาไว้จนกว่าคณะทำงานที่ท่านตั้งขึ้นมาเนี่ยจะทำงานแก้ไขปัญหาเสร็จและหาข้อยุติได้ นี่คือทางลงของสถานการณ์วันนี้เท่านั้นครับ ก็พี่น้องเอาด้วยไหมครับ เอาไม่เอา ถ้าวันนี้ท่านธรรมนัสไม่ลงมารับหนังสือแล้วไม่มีคำสั่งชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรกับพี่น้อง เรา จะปักหลักที่นี่ครับไม่ไปไหน นะครับ และสองนะครับ ที่มีข่าวกันว่า มีเฮลิคอปเตอร์ตก แล้วก็มีการโยนความผิดให้กับชาวบ้านนะครับ เราขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยนะครับ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเปิดปฏิบัติการใจแผ่นดิน ที่เรียกว่ายอดดวงใจแก่งกระจาน อ้างว่าเพื่อพิชิตตัวคนร้าย ยิงเฮลิคอปเตอร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และตรวจยึด แปลงบุกรุกที่ใจแผ่นดินในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่งจะใช้เวลาปฏิบัติการ สองถึงสาม วัน และสองครับ ชาวบ้านของเราได้ชี้แจงนะครับว่า ไม่ได้มีการกลับขึ้นไปในพื้นที่บางกลอยบนและใจแผ่นดินอีกเลย พอขึ้นไปเขาก็มีการจับพี่น้องไงฮะจำได้ไหมครับ เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วที่เขาเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไป ลากพี่น้องลงมา แล้วดำเนินคดีความทั้ง ยี่สิบแปด รายแล้วโกนหัวพี่น้องในเรือนจำ แต่วันนี้เขาบอกว่า พี่น้องเหล่านั้น น่าจะมีส่วนในการยิงเฮลิคอปเตอร์ตก เอาโหหน่อยครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีอาวุธจริงๆวันนั้นพวกคุณเฮลิคอปเตอร์ตกตั้งแต่ไปลากหัวพี่น้องลงมาแล้ว ชาวบ้านได้ชี้แจงนะครับว่าไม่ได้มีการกลับขึ้นไปที่พื้นที่บางกลอยบนและใจแผ่นดินอีกเนื่องจากเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ต้องคดีรวมถึงไม่มีการเผาถ่านเพิ่มเติมใดๆในพื้นที่อื่นด้วย และไม่มีชาวบ้านหลงเหลืออยู่ในบริเวณบางกลอยบนถึงใจแผ่นดินแล้วนับตั้งแต่มีการดำเนินการจับกุมและกวาดต้อนชาวบ้านลงมาเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ นอกจากนั้นครับ ยังได้รับข้อมูลว่าพื้นที่จุดเกิดเหตุยิงเฮลิคอปเตอร์อยู่ห่างจากบ้านบางกลอยประมาณ สามสิบ กิโล และห่างจากชายแดนไทยเมียนมาประมาณ สอง กิโลเมตรจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับชาวบ้านบางกลอยแต่อย่างใด อันนี้คือในกรณีที่มีการกล่าวอ้างนะครับว่าเกี่ยวข้องพยายามเชื่อมโยงกับชาวบ้าน และสามครับชาวบ้านให้ข้อมูลอีกว่าข้อมูลตามที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานให้ข่าวระบุว่าอาวุธที่ใช้ยิงเฮลิคอปเตอร์เป็นปืนไทยประดิษฐ์เรามีข้อสังเกตว่าศักยภาพของปืนชนิดนี้มีไม่มากพอในการยิงเฮลิคอปเตอร์ตก อย่างไรก็ตามเราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าอาวุธปืนนั้นเป็นปืน เอช เค ซึ่งเป็นอาวุธสงครามประชาชนไม่สามารถซื้อขายหรือครอบครองได้อยู่แล้วจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับชาวบ้านบางกลอยแต่อย่างใดครับ
เขาเรียก เอช เค สามสามครับปืนเล็กเบาครับอัตโนมัติครับปืนกล
อีกคำชี้แจงหนึ่งจากชาวบ้านครับในกรณีคดีความของภาคี Save บางกลอยขอชี้แจงสถานการณ์ล่าสุดขณะนี้นะครับในเรื่องคดีความอันนี้ในส่วนของคดีความนะครับ หนึ่ง ผลการเจรจาในระหว่างการทำงานของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินรวมทั้งการพัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของกะเหรี่ยงในพื้นที่บางกลอยเห็นชอบว่าให้พนักงานสอบสวนชะลอการดำเนินการใดๆเอาไว้ก่อนนี่คือหลักการสำคัญที่เราได้มีการเจรจากันในที่ผ่านมาและทำ เอ็ม โอ ยู สองครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวบ้านบางกลอยทั้ง ยี่สิบแปด รายได้รับแจ้งจากพนักงานสอบสวนให้ไปพบที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอแก่งกระจานเพื่อรับทราบข้อหาเพิ่มเติมตามพระราชบัญญัติป่าไม้พศสองสี่แปดสี่และพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยเจ็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมื่อวานที่ผ่านมานี่คือการกระทำที่ย้อนแย้งกับ เอ็ม โอ ยู ในการแก้ไขปัญหาและให้ชะลอคดีความ สาม พนักงานสอบสวนแจ้งว่าในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ให้ชาวบ้านทั้ง ยี่สิบแปด คนไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อนำตัวสั่งฟ้องต่อพนักงานอัยการแต่ล่าสุดที่เราได้รับแจ้งมาคือเขาจะส่งให้อัยการสั่งฟ้องภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ซึ่งเร็วกว่า หนึ่ง วันครับพี่น้องครับ และสี่ครับคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหากฎหมายและคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาคดีความยังไม่มีการประชุมจนวันนี้นั่นหมายความว่าคณะทำงานที่แก้ไขปัญหาเรื่องคดีความนี้โดยตรงที่ตั้งขึ้นมาโดยนายกรัฐมนตรีลงนามแล้วมีท่านธรรมนัสเป็นประธานเนี่ยยังไม่ได้ทำงานใดๆเลยและพนักงานสอบสวนทำไมจึงเร่งรัดคดีและสั่งฟ้องชาวบ้านและเพิ่มข้อหาหนักชาวบ้านครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้จึงต้องเรียนให้ทราบว่าเดี๋ยวน้องนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจากชาวบ้านบางกลอยจะยื่นนะครับหนังสือถึงท่านซึ่งเป็นตัวแทนนะครับแล้วขอให้ท่านช่วยแจ้งท่านธรรมนัสนะครับให้ลงมารับหนังสือกับเรานะครับอันนี้เป็นการยื่นเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะรอท่านธรรมนัสนะครับเป็นการแจ้งไปถึงท่านธรรมนัสให้ลงมารับหนังสือนะครับ
นะคะ
อันนี้เป็นการยื่นหนังสือนะคะ โดยเบื้องต้นนะคะ โดยมีแบงค์นะคะ โดยมีแบงค์นะคะ ตัวแทนชาวบ้านบางกลอยเป็นคนยื่นหนังสือนะคะ
เราจะปักหลักรอท่านธรรมนัสที่นี่นะครับแล้วก็ วันนี้ชัดเจนครับว่า
ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะก็สามารถทยอยเข้ามาร่วมที่บริเวณกพลนะคะ
ถ้าเราไม่มีคำตอบ เป็นลายลักษณ์อักษรท่านธรรมนัสไม่ลงมา
ตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลได้ตลอดเลยค่ะ
ชี้แจง แล้วไม่มีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร
ถ้าธรรมนัสนะคะ ไม่ลงมารับหนังสือด้วยตัวเอง
เราจะปักหลักที่นี่ครับ
แล้วก็ไม่มีลายลักษณ์อักษรเนี่ย เราจะปักหลักที่นี่ค่ะ
จะจับก็จับ
จับให้หมด
จะไล่ก็ไล่ วันนี้ถ้าไม่จัดการให้เสร็จวันนี้พรุ่งนี้ชาวบ้านติดคุกครับเรายอมไม่ได้ ถ้าจะต้องติดโควิด เรายังรักษาหายได้แต่ชาวบ้านถ้าโดนคดีความ คดีหนักมากๆชาวบ้าน ต่อให้ไม่ติดโควิดแต่ชีวิตก็เหมือนตายทั้งเป็นครับ เรายอมเสี่ยงกับโควิดเพื่อปักหลักที่นี่จนกว่าท่านธรรมนัสจะมาให้คำตอบและมีลายลักษณ์อักษรชัดเจนว่าจะยุติคดีความการเพิ่มข้อกล่าวหาและจะชะลอคดีความจนกว่าคณะกรรมการที่แก้ไขปัญหาจะตั้งให้เสร็จครับ วันนี้เราจะรออยู่ที่นี่ครับ แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวช่วงเวลาตอนบ่ายโมงน้องจะไปยื่นหนังสือนะครับ ที่สำนักงานอัยการนะครับเพื่อร้องขอความเป็นธรรม